ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2567 ครับ เด็กแรกเกิดในเดือนมิถุนายนนี้จะได้รับเงินอุดหนุนบุตรกี่บาทนะครับ เงินเด็กแรกเกิดงวดมิถุนายนปี 67 เข้าวันไหนได้รับเงินกี่บาท นี้เป็นคำถามที่ผู้ปกครองถามมานะครับ สตางค์ก็เลยไปตามข่าวให้สำหรับเงินอุดหนุนบุตรหรือว่าเงินเด็กแรกเกิดนั้นจะโอนเข้าบัญชีนะครับในวันที่ 10 มิถุนายนนี้นั่นเอง ได้กี่บาทยังได้คนละ 600 บาทเท่าเดิมนะครับ ก็คุณพ่อคุณแม่รอในวันที่ 10 แล้วกัน แล้วก็เช็คว่าเงินเข้าบัญชีไหมถ้าเข้าก็ถ้ามีแผนจะใช้ก็กดออกมาใช้ได้เลยเนาะแต่ถ้าใครไม่มีแผนจะใช้เงิน ก็สามารถเก็บไว้เป็นเงินในอนาคตให้กับลูกก็ได้เหมือนกันนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเด็กแรกเกิดนะครับ ก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้เลยนะครับ สตังค์แล้วก็ทีมงานช่องสตางค์มีเดียจะไปตามข่าวให้นะ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ